เรียบร้อยโอเคไปลูกไปเดี๋ยว แล้วนะครับ ไปลุยกันเลย เหรอ ในท่อไหนครับ เหรอทำไมครับเดี๋ยวจะอุดท่อ โอ้เห็นแล้ว ฮัลโหล
แต่บรรยากาศ
โอ้ยจะหนีแล้วโอเคเดี๋ยวเราอุดทางนู้นก่อนเดี๋ยวค่อยออกทางนี้
<coughs> ดีมากครับริมเขื่อน
รอรับอย่างนี้เลย
น่าตกปลาครับน่า พักผ่อน
นี่ในรู อะไรนะ โอ้กลับไม่ได้ตัวใหญ่เนาะ โอเคเดี๋ยวผมเข้าไปใกล้ๆสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีก่อนทักทายก่อนแบบ ฝั่งนู้นนะอุดฝั่งนู้นครับ
เจ้าของบ้านบอกว่าอยู่ในท่อน้ำท่อ
ฝั่งนู้น ฮะ เดี๋ยวผม
จริงบ้านก็ไม่อยู่ไม่ห่างจากค่ายเท่าไหร่นะครับ เจ้าตัวนี้คือ เอามาด้วยครับ ติดกระเป๋าครูเข้ามาด้วย เจ้าตัวนี้รู้สึกว่าจะ น่าจะได้กลิ่น จงอางครับก็เลยไม่นิ่งแล้วเริ่มลน
ได้ไหม เอากันขนาดนี้ โอเคตอนนี้ งูอยู่ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเราเปิดฝาแล้วเทลงมา หาคนช่วยยกแล้วเท อะไรครับ ไม่ต้องก็ได้มั้งครับหญ้าไม่สูงมาก ทำไงดี ถ้ามันมีคนช่วยยกนะแล้วผมก็รอ เขามาแล้วเราจับเลย รอเลย
ปรากฏว่าวิธีนี้ เล่นกันอยู่พักหนึ่ง <laughs> ทั้งเขย่าทั้งเท มันก็ไม่ออกครับ
ได้อัดแทง
ถึงขนาดต้องเอาลงมาแล้วก็ใช้วิธีใหม่ครับ ต้อง ตัดท่อ
โห เอาด้วยเหรอผมอ่ะ
เพราะว่า
เอาเหอะกินเถอะมันไม่ตายแล้วคนอื่นกิน
ได้
งูเขาติดอยู่กับ
วันละ 10 ขวด
ผมจะเมาไว้ฟรีอะดิ
รู้สึกจะเป็นสกรูที่ล็อกท่อ เอาออกแล้วก็ยังไม่ลง ก็ได้เหงื่อครับได้เหงื่อเจ้าของบ้านเห็นใจครับเลย
ชิวๆ
<laughs>
<laughs> เรามาจับงูตากอากาศ
ชมบรรยากาศไปด้วยครับแล้วก็จับงูไปด้วย
สบายสบาย
มีเครื่องดื่มเย็นๆ
ใช่ <laughs>
เอาละ
อันนี้จะจับแล้วครับ
เพื่อเป็นการเสียเวลาก็ลุยกันต่อ
ดีครับ ทีนี้ หัวออกมาแล้วเฮ้ย
ก็ น่าจะจงอางแล้วครับ ไซส์พอได้อยู่ ดึงตัวไม่ยอม ก็ต้อง ดึงนิดนึง
ดูครับ จับงู
ท่อขนาด3นิ้วนะครับ
หนีเข้าท่อครับ
เจ้าตัวนี้ก็นิ้วครึ่งได้
ท่อ
สีดำ ออกดำดำ
ค่อยๆดึงนะครับออกแล้วครับเริ่มออกแล้วครับออกแล้วครับ
จะออกแล้ว จับกันแบบปลาไหลเลยใช่ไหมเนี่ย ยังไม่ยอมออก ถอยแล้วถอยแล้ว ถอยแล้ว ขวาเลย
ครับ จับงู
เรียบร้อย เห็บกินแล้ว
สำหรับรอบนี้ก็ดูวิธีการจับแบบ
ได้ครับพี่
ง่ายๆนะครับ ก็ด้วย
ครับได้ครับ
เขาอยู่ในพื้นที่จำกัดด้วยนะครับ เราก็เลยจับง่ายนะฮะจับง่ายวิธีนี้ก็จับได้
เบาๆพ่อจับเบาแล้วเองอย่าดิ้นดิเองดิ้นเองก็เจ็บดิ
คว้า คอเลย
เองอย่าดิ้นไปโอเคไปลูกไป เดี๋ยวอันดับแรกก็คือจะต้องเอาเห็บออกก่อน หาที่นุ่มๆให้เขาหน่อย อาจจะได้ไม่ก้าวร้าวเยอะอ่ะปล่อยเลยได้ก็ได้ ได้ครับปล่อยได้เลยครับ ใช่ครับ เห็บนะครับอยู่ตรงนี้ อย่าดิ้นสิปล่อยเลยครับไปหลังเลยครับ เห็บอยู่ตรงนี้ครับเห็บอยู่ตรงนี้ เห็บอยู่ตรงนี้ เห็บอยู่ ก็เดี๋ยวแกะเห็บให้เนี่ย นี่เป็นเห็บปึ๊กหูกัดแน่นมาก ปึ๊บ2ตัว
ใครมีงูตรงไหนโทรแจ้งได้เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไป
ครับได้เลยครับ
เดี๋ยวแจกเบอร์โทรให้เลย
ครับ หลังจาก จับ งูให้กับพี่เขาเรียบร้อย แม่บ้านครับ แล้วก็นะพี่ซาก็ นี่เลย <laughs> รางวัลของการจับงูข้าวเหนียวมะม่วง เมื่อกี้ตอนจับก็ ให้
มากล้ามา
จิบ อะไรนะเป๊ปซี่เย็นๆไปด้วยแบบชิลๆตอนนี้มีข้าวเหนียวมะม่วงมาให้ตบท้ายอีกโอ้โห เกินคุ้มเลยรอบนี้
ได้ทั้งงูได้ทั้งข้าว
แบ่งไม่ต้อง
มันเยอะ
ทะเลาะกันไม่ต้องทะเลาะกัน
เยอะเยอะเยอะ
มันเยอะไปโอ้โห กินหลับเลยเนี่ยข้าวเหนียวเนี่ย
มันหวานหรือเปล่าไม่รู้นะมะม่วงซื้อเขากินมา
ช่วยนิดหน่อยนะ
ประจานดิ
เนี่ย
เยอะไปครับ
เหนียวมะม่วงครับรางวัลของการจับงู
เพราะตอนนั้นมันยังไม่ชะโงกมันยังไม่โผล่มันยังไม่สู้กับหมาไงบอกว่า
ชื่อมันใช่ไหมไอ้หลงเนี่ย
ชื่อมัน แต่มันหลงมาเองอ่ะ
เนี่ยเหรอ
มาอยู่เองเลยชื่อหลงไปเลย
ให้ข้าวกินให้อะไรกินเขาก็อยู่
บอกอึงไปดูสิเนี่ยมันเห่างูมันผมไม่รู้งูอะไร
ครับตอนนี้ก็ภารกิจจับงูจงอางก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ แต่ บรรยากาศนะครับดูบรรยากาศนะครับ location ดีๆแบบนี้นะครับที่อำเภอแก่งกระจานนะครับ แบบนี้เลยครับจะ ของพี่ซานะครับของพี่ซานะครับที่ตรงนี้นะครับ จะมีเรือนำเที่ยวเรือท่องเที่ยวนะครับสามารถ มานั่งนะครับเรือชมวิวชมบรรยากาศได้นะครับในอำเภอแก่งกระจานนะครับเขื่อนดินแก่งกระจานนะครับ
อนาคตข้างหน้าจะเป็นอะไรครับ
อนาคตข้างหน้าจะเป็นโฮมสเตย์ ใช่ครับอนาคตข้างหน้านะครับ ตอนนี้กำลังปรับปรุงอยู่ มีผลไม้นะครับผลไม้ต้องผลไม้ประจำอำเภอนะทุเรียน นะ ทุเรียนน้ำแก่งกระจานนะครับมีที่มีรสชาติหวานอร่อยครับนะครับหวานอร่อยเดี๋ยว ใช่ครับมีเงาะนะ หลากหลาย ได้ครับ
อีกไม่นานเจอกันครับ
ดีครับ ตรงนี้เลยครับเดี๋ยวจะมาปรับปรุงตรงนี้หน่อยนะเพื่อที่จะมา ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาตกปลานะมา ชมบรรยากาศชิลๆกันแบบนี้นะครับอากาศดีครับอากาศดีจริงๆนะ ธรรมชาติดีมากครับ ครับพบกันครับอย่าลืมนะครับกด แชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับช่วยกันนะครับจะได้ติดตามข้อมูลดีๆนะครับความรู้ดีๆต่อนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ